เดี๋ยวนี้จะพาไปทัวร์ร้าน Eveandboy กันนะคะ สาขา Zpell ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตของเยอะมากนะ เขาอยู่ในช่วง Mid Year Sale นะคะ จะมีของลดราคาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันใน vlog อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าห้างเลยนะคะกำลังรอคิวให้เขาเปิดให้แบบเข้าไปในห้างนะนี่จะพามาทัวร์ร้าน Eveandboy สาขา Zpell ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตนะคะ ตอนนี้ที่ร้าน Eveandboy เนี่ยอยู่ในช่วง Mid Year Sale นะ มีของลดราคาเยอะมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะ ยังไงก็อยากให้ดูคลิปนี้กันให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยลิกเลือกอะไรมาแจกเพื่อนๆนะคะ ร้าน Eveandboy เนี่ยอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เดินมาจะเจอร้าน เอช แอนด์ เอ็ม ก่อนนะ แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะทุกคนมาตามมา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Eveandboy แล้วนะคะ จะบอกว่ากว้างมาก ใหญ่มากนะ เดี๋ยวพาทัวร์กันนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนารีบมากันทุกคน ถ้าเกิดอยากได้ของที่ราคาไม่แพงนะ มาช่วงนี้นะ ของลดราคาเยอะมาก ลิปเยอะมาก ตอนนี้ Maybelline เขาจะมีมาสคาร่าที่ลดอยู่นะ แท่งละ เก้าสิบเก้า บาท ถูกมากทุกคน แล้วก็เป็นมาสคาร่าที่ใช้ดีด้วยนะคะ อยู่ตรงไหนนะ <laughs> มา เราจะพาไปดู Maybelline ก่อนเลยนะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะ ลดราคาอยู่เหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาททุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้กันน้ำอะไรเงี้ย ก็ใช้รุ่นนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้กันน้ำก็เป็นรุ่นนี้ แต่ว่าลิกส่วนตัวชอบใช้รุ่นที่ไม่กันน้ำในชีวิตประจำวันนะ เพราะว่าล้างออกง่าย แล้วมาสคาร่าเป็นอะไรที่ทุกคนต้องใช้ทุกวันนะ หมดเร็วด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อไปตุนนะ เก้าสิบเก้า บาท เฮ้ยแบรนด์นี้ยังไม่เคยใช้เลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หกร้อยห้าสิบ บาททุกคน พาเพื่อนมาหาได้เลยนะ พาเพื่อนมาหาถ้าเกิดอยากได้ palette ตา แล้วเนื้อ shimmer ละเอียดมากเลย อืม อันนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ มันจะมีหลายรุ่นนะ มีตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็มี หกร้อยห้าสิบ เอานี้ละกัน อันนี้สวยอะ เพื่อนๆน่าชอบนะ อ่า ได้ไปแล้ว blush on หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน อันนี้คือสีอะไรเอ่ย บี ศูนย์ สาม อืม เป็นโทนสีธรรมชาติ blush on สองร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งนะ เลือกลิปไปแล้วนะคะ ลิปแท่งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ลดราคาอยู่เหมือนกันนะ ลิปที่ดิเคยใช้แล้วชอบนะทุกคน เคยทำคลิปด้วย ลดเหลือ สามร้อยสิบห้า บาทต่อแท่ง คือเขาจะมีบอกไว้แหละว่าไหนลดราคาอยู่นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อย บาทเหรอ
อันนี้คืออะไรครีมบัตรเหรอ
เป็น blush on วันนี้เขาก็ปัดมานะของ โฟร์ ยู ทู อ่ะ ชอบมากเลย แต่ว่า หนึ่งร้อย บาทเฉพาะสี เอ็ม สาม เอส สาม เอ็ม เก้า เอส เก้า นะคะ เดี๋ยวนี้จะ เลือกไปสองสี อันนี้ก็จะมีหลายสีมาเลือก test สีกันดูก่อนได้นะคะ ว่าชอบสีไหนนะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ตลับเดียวใช้ได้นานเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ for YouTube นะ แล้วก็มีลิปด้วย ลิปเหลือแท่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง Marisa Kit อันนี้ก็คือลิปแบรนด์โปรดลิปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยากได้ลิป matte ที่เนื้อไม่ได้ matte เกิน แล้วก็ติดทนนะ แนะนำของ Marisa Kit แท่งละ เก้าสิบเก้า เรามาอยู่ที่หน้า โอ ดี บี โอ นะ แบรนด์นี้เขาถูกอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่รองพื้น คอนซีลเลอร์ blush on highlight มี palette ด้วย palette นี้ Love Sweet สวยมาก จากราคาปกติ สามร้อยแปดสิบเก้า ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาท เลือกมาแจกเพื่อนๆนะ อันนี้สวยมากเลยอะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สวยมากอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดู สวยแบบ โอ้โห shimmer แบบละเอียดมากเลยอะเครื่องสำอางของ Eveandboy หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะ ลิปอยู่ที่แท่งละ สองร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งคือรุ่นนี้มีสีลิปให้เลือกเยอะมาก จะเป็นโทนสีแบบตั้งแต่โทนนูดโทนแดง โทนโทนม่วง โทนส้ม คือมีหลากหลายโทนสีเลยนะคะ ก็มาเลือกกันได้พลิบราแบรนด์โปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ตัวนี้ก็ลดเหมือนกัน สามร้อยแปดสิบ หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ก็ลดราคา อันนี้คือรุ่น Ink Velvet นะคะ ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองร้อยสิบสาม บาท มาตรงนี้บ้างของแบรนด์ N Y X นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดิกชอบ ชอบใช้และซื้อซ้ำบ่อยมาก ก็จะมี สวัสดีค่ะ ทุกคนถามกันเยอะมาก ข้อความมาถามเยอะมากเลย แนะนำเพราะว่าลิกอะใช้มาน่าจะ สามสี่ ตลับแล้ว ชอบมากเลย เป็นหลุมแล้ว เขาจะมีหลายเฉดนะ แต่ว่าสีที่ลิกใช้อะคือสีนี้ เป็นสีเข้มนะคะ สี deep อันนี้นะ อันนี้อยู่ที่ palette ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ใช้ได้นานนะ ก็คือใช้ได้หลากหลายเลย ใครที่อยากจะลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์ N Y X นะ มีโปรโมชั่นอยู่ อันนี้คือเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ชอบใช้มากนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ คือซื้อ micellar แถมสเปรย์น้ำแร่น้องมะเขือนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท ปริมาณ ห้าร้อยสิบ มิลลิลิตร ราคาเต็ม แปดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หกร้อยเก้าสิบ แนะนำเป็นสีฟ้านะ เพราะว่าเคยทำคลิปไปสีฟ้ากันแดดได้นาน ได้นานกว่าสีนี้นะคะ อันนี้ใช้บ่อยแล้วก็เราเปลี่ยนสูตรบ้างเอานี้ อันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ จากราคาเต็ม สี่ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเรามาดูช็อปคิวกันนะคะ มีที่นี่ที่เดียวในรังสิตนะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอีกแบรนด์ที่ดิใช้ของเขามาหลายอย่าง ใช้แล้วชอบหลายอย่าง
ปกติของอ่าวิตามินซีเดี่ยวนะคะ อยู่ที่ สามพันสองร้อย เหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบได้ทั้งเซตเลย
อ่ะ อ๋อได้ทั้งเซตเลย ได้ของแบบว่าอย่างอื่นไปลองใช้ด้วย
ใช่
มา tester นะคะ
ใช่
มาดูกันได้ ใครอยากลองใช้ของแบรนด์ Kiehl's นะคะ มีโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นของ Dark Spot นะคะ
อันไหนเอ้ยมี dark spot ด้วย
ใช่ค่ะ มี Dark Spot ด้วย
อันนี้ลิใช้ของเขาแบบใช้แล้วแบบรอยดำจางเร็วมากนะ ใครอยากซื้อลองดูนะ มีมีโปรโมชั่นพอดี เป็นเซตอย่างนี้เลย ก็คือแบบซื้ออันนี้เหมือนได้อันนี้ไปด้วยเลยอะนะ ในราคาที่ถูกลงด้วย น้ำหอมมีลดราคาอยู่ นี่ ราคาเต็ม สี่พัน กว่าเหลือ สามพัน ก็คือได้เป็นเซตเลย คือเขาจัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับน้ำหอม มีหลายแบรนด์มาก
แต่ตัวนี้จะคุ้มกว่าตัวที่ลดปกติ สี่ร้อย เพราะว่ามันจะได้ทั้ง overnight mask แล้วก็ได้ eye ด้วย
อันนี้เหลือ สี่ร้อย เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เอานี้ดีกว่าทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้น้ำหอมของ Lancôme
อ่าของ Lancôme ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ
อืม
ก็คือว่าซื้อขนาดใดนะคะ กลิ่นใดก็ได้ค่ะ เรามีในส่วนของโปรโมชั่นของแถมแถมให้นะคะ เป็นเซ็ต gift set นะคะเอ่อสกินแคร์รวมมูลค่ากว่า
อืม
สามพัน บาทมอบให้ด้วย
เรามาดูของแถมกันมูลค่า สามพัน บาททุกคน ซื้อน้ำหอมสูตรไหนก็ได้ขนาดไหนก็ได้นะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ ใช่ ใครชอบแบรนด์น้ำหอม Lancôme แบรนด์นี้ก็ลองมาดูกันได้
ในส่วนของสกินแคร์ทั้งหมดอะค่ะ สูตรก็จะเป็นสูตรของ Blond Expert นะคะก็คือช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส
อ๋อนี่ไงอืม
แล้วก็มีในส่วนของไบฟาซิลนะคะ ขนาดเล็กมอบให้ด้วยเป็นเอ่อชุด travel ค่ะ ในการเดินทาง
ค่ะ อืม ก็คือสองอันนี้ อันนี้ด้วยปะคะ
ด้วยค่ะ
โอ้
สี่ชิ้นเลยค่ะ
คุ้มอะซื้อน้ำหอมได้อันนี้ด้วย
ใช่
เราก็จะมีโซนที่ขายแบบว่าเป็นพวกเซ็ต travel ด้วยแบบขนาดเดินทางขนาดทดลองอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกันได้นะ มีของ History of Who ด้วย ใครอยากลองใช้แบรนด์นี้ก็ดูกันได้นะคะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะคะว่าได้แล้วบ้างนะ มีของแจกเพื่อนๆเยอะเลยนะ เดี๋ยวไงขอตัวกลับบ้านก่อนละกัน เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเลยค่ะ อยู่บ้านแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยมาถึงบ้านนานแล้วแต่ว่ามัวแต่นั่งตัดคลิปอยู่นะคะ ดูของในถุงกันดีกว่านะคะ เป็นของที่ลิกไปเลือกมาจากที่ร้านเลยนะคะ มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็น palette อายแชโดว์ของแบรนด์ Focallure นะคะ มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตกกับว่า palette ละสองร้อยกว่าบาท มีทั้งหมด สิบแปด เฉดสีด้วยกันนะคะ ลิกเลือกเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เบอร์ ศูนย์สอง มานะคะ จะเป็นเฉดสีใช้ได้บ่อยเลย ขออนุญาต swatch นิดนึงละกัน สีทองก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย มาดูเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กันบ้างนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ แล้วก็มีสีทองด้วย สีทองสีนี้ เม็ดสีค่อนข้างจะแน่นนะคะ แล้วก็ shimmer มีความละเอียดดีนะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้นิ้วแตะเนี่ย ไม่มีพวกฝุ่นผงร่วงลงมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเฉดสีที่ดูแล้วใช้ได้หลายโอกาสอยู่นะคะ palette อายแชโดว์ของ โอ ดี บี โอ นะคะ นี่ให้ดูโทนสีเพื่อนๆต้องกรี๊ดแน่นอนนะ สีน่ารักมาก นี่เลย เป็นโทนสีอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งโทนสีทอง โทนส้ม โทนชมพู โทนสีน้ำตาล โทนสีดำ สีเทา ก็คือเป็นโทนที่ใช้ได้หลายโอกาสเลยนะคะ เอามา create look ได้นะ แต่งทุกๆวันก็ได้ ไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวก็ได้นะคะ อือหือ palette นี้สีแน่นมาก สวยมากเลยนะคะ รางวัลต่อมานะคะ เป็น micellar นะคะ น้องมะเขือเทศนะ ของแบรนด์ Fresh Drop อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้เช็ดล้างเครื่องสำอางนะคะ สำหรับ micellar เนี่ยแจก ห้า รางวัลนะคะ คนละหนึ่งรางวัลนะ ต่อมาก็เป็นสเปรย์ Fresh Drop นะคะ ที่ลิกพูดถึงบ่อยมากเลย แล้วก็ใช้หมดไปแล้วหลายขวดเลยนะคะ ก็ได้ไปอีกหนึ่งรางวัลนะคะ เป็นสูตรมะเขือเทศกับสูตรกุหลาบคละกันไปนะคะ อันนี้ก็มีแจกห้ารางวัลนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มให้นะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าสนใจมาก ถ้าเกิดเพื่อนอยากลองใช้สกินแคร์ของแบรนด์คลินิกนะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่อยู่ที่กล่องละ สี่ร้อย บาท อันนี้คืออันที่ลิกใช้อยู่แล้ว คือใช้แบบจะหมดแล้วนะคะ เป็นของคลินิก นี่ จะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้คุ้มมากเลยนะ เป็นไซส์แบบขนาดทดลอง ได้ไปสามชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋าด้วย เอาไว้ใช้ใส่ของได้นะ เป็นอย่างนี้เลย กระเป๋าให้ใส่ รางวัลต่อมานะคะ จะเป็นมาสคาร่าของ Maybelline แล้วก็ blush on ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อันนี้ก็มีสองรางวัลนะคะ รางวัลละสองชิ้นนะคะ อันนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็น blush on ของ Focallure นะ เป็นเบอร์ศูนย์สองกับเบอร์สิบเอ็ดนะอันนี้เบอร์ศูนย์สอง อันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เป็นเฉดสีโทนธรรมชาติเลย คิดว่าเพื่อนน่าจะชอบกันนะ สีเขาจะไม่ได้ชัดมากนะคะ ใครชอบแต่งหน้าโทนธรรมชาติอะไรเงี้ยน่าจะชอบกัน ต่อมาก็เป็นลิปของแบรนด์ Focallure เหมือนกันนะคะ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะ เบอร์ศูนย์เจ็ดกับเบอร์สิบสี่นะคะ เดี๋ยวสวอชสีให้ดูนิดนึง เม็ดสีเขามีความแน่นเลยนะคะ นี่เป็นโทนนูดแบบนี้เลย ต่อมาเป็นเบอร์สิบสี่นะคะ สีนี้สวยมากเป็นโทนสีน้ำตาลตุ่นๆนะ ติ่งแดงนิดนึงนะคะ สีนี้ก็สวย เอาไว้ใช้ทาแบบเบลอๆ หรือว่าทาเต็มปากก็ได้นะคะ ต่อมาก็เป็นชิ้นที่เลือกมาใช้เองนะคะ อันนี้เป็นของ โอ ดี บี โอ ตอนที่สวอชสีอ่ะ สีสวยมากเลย เป็น shimmer นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ คือ shimmer เขาละเอียดมากเลยอ่ะ แล้วสวอชมาแล้วสีสวยมาก เนี่ย สีอย่างเงี้ยทุกคน เรียกว่า shimmer เขาละเอียดดี แล้วก็ให้ความ glow ที่ดูสวยเป็นธรรมชาติดีนะ ชิ้นต่อมานะคะ เป็นมาร์คของลูลูลุนนะคะ เป็นสูตรให้ความชุ่มชื้น อันนี้ห่อละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะ คือให้เราใช้มาร์คเจ็ดวันติดต่อกันเลยนะคะ ต่อมาเป็นกันแดดของบานาโบนะคะ สูตรนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะ ก็เลยเลือกมานะ อยู่ที่หลอดละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรแห้งนะทุกคน เดี๋ยวลองทาดูว่าเป็นยังไงบ้าง มีกลิ่นด้วยนะ เป็นกลิ่นแบบเฟรชๆนะคะ เนื้อมีความเกลี่ยง่ายนะ ไม่เหนอะเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะซึมไวอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย สุดท้ายนะคะ เป็นแป้งของพรนะคะ อันนี้ลิกเห็นใน Twitter พูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าเป็นแป้งที่กำลังนิยมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองดูละกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะ ขอบคุณทางร้าน Eveandboy ด้วยนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์คลิปนี้ให้กับลิกนะคะ แล้วก็มีโอกาสเลือกของมาฝากเพื่อนกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดต้องการติดตามเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook และ Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า licktga ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านกติกาใต้คลิปนี้นะคะ จะมีแปะกติกาไว้ให้นะ ลิจะประกาศผลวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสิบแปด เวลา สองทุ่มใต้คลิปนี้ แล้วก็ทางเพจ licktga ตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมแวะมาดูรายชื่อกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาดูคลิปนี้กันนะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.